สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องเบบี้ Yokky x Cocoa นะคะวันนี้นะคะ เราก็จะพาทัวร์ ทัวร์ global house นั่นเอง ฮะ ว่าไงนะ ตอนนี้เรากำลังเดินไป ห้างนะคะก็เดินไปดูของนั่นเอง มีอะไรบ้าง มีของหลายอย่างให้แบบดูเยอะมากๆก็แบบมี พวกของใช้เครื่องครัวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เรา เราให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็น สินค้าแบบเครื่องครัวโซนเครื่องครัวก็โซนใหม่นั่นเอง มีต่างๆหลายอย่างมากนี่ที่เป็นของตกแต่ง จะเป็นฟองน้ำนั่นเอง มีเครื่องทำอาหารนะคะ จะเป็นเครื่องครัวนั่นเองก็ของใช้ ไปต่อเลย เรามาอยู่โซนเครื่องครัวนั่นเองอุปกรณ์ทำอาหารนั่นเองนะคะ จะเป็นพวกจานนะคะมันมีหลายลักษณะมากหลายแบบ
ผู้ประกอบการ
ก็จะเป็นแก้วนั่นเอง เป็นตู้นะคะแบบหลอด จะเป็น เตานั่นเองนะคะเป็นความร้อนนะคะ เป็นโซนขวดน้ำนั่นเอง ก็เป็น เออ ทำอาหารแบบกันเปื้อนนั่นเองนะคะ เอ๊ะ น่ารักมาก คือโซคิวมากเป็นแบบ
ผู้ประกอบการ
คนนี้จะเป็นขวดน้ำนั่นเอง
ที่มาใช้บริการสยาม global house จังหวัดตราด ทางร้านเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา
สีชมพูหวานแหวว ยอด
ใช้เวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ถ้ามีเวลาครึ่งชั่วโมงก็ใช้เวลาที่
จะเปลี่ยนแล้ว
สิบนาที และสาธารณ
ยังถ่ายไม่ถึงไหนเลย
ทางร้านขอขอบคุณผู้ติดตามที่อยู่ที่
นี่จะเป็น คล็อกนั่นเองนาฬิกา
global house ช้อนเงินสบาย สวัสดีที่กำลังมองหาคุณโลกก็ต้องมาเรื่องอะไร เพราะไม่ใช้ที่
นี่แม่ เป็นโซน หมอนนั่นเองนะคะ
เพราะว่าทางผู้ช้อน
มีหลายแบบ จะสนเตียงนั่นเอง ไปต่อ นี้ นี้จะเป็นผ้าม่านนะคะกันห้องน้ำ เป็นผ้า อันนี้พรมนั่นเองได้มาด้วยทุกคน มีลายต่างๆนะคะ มีพวกพรมเช็ดเท้านั่นเอง นี่ทุกคนเป็นพรมอย่างนี้นะคะโหน่ารักสุดๆลายหมาน้อย ลายหมาน้อยก็มี อันนี้คล้ายๆบ้านเราเลย สีน้ำตาลด้วย มีหลายรูปแบบนะ เป็นของตกแต่งบ้านนะคะ นี้ แบบเครื่องครัวนี้ ใส่ของ ต่าง เป็น ที่ทำเครื่องครัวเหมือนกันก็ใส่ สิ่งของนะคะที่ใส่ซอส มีโหลเกตอะไรอย่างนี้นะคะ อืม กดน้ำ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่รองอาหารแบบใส่อาหาร ว้าวเดียวเลย นี้แบบพกพานะคะเป็นแบบใส่ข้าวแบบไปเดินทางแบบ เดินทางเที่ยวอะไรอย่างนี้ ใส่จาน อันนี้จะเป็นแบบอุปกรณ์เครื่องครัวมันยาก อันนี้ก็จะเป็นกระทะนะคะ มีเตาที่ด้วย เราวางไว้ถูก อย่างนี้ อันนี้จะเป็นแบบสตรีทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทอดไข่แบบทำได้ต่างๆแล้วไปแยกไข่ได้ไข่ขาว อืม เดี๋ยวพลาสติกกับพลาสติกนะคะ มันมาส่วนเดิมแล้วทุกคน เป็นพวกใส่แก้วน้ำนะคะ มีป้ายต่างๆอยู่นี่จะเป็นป้าย ห้ามต่างๆนะคะ ด้านนี้ก็มี นี้ก็มีนะคะป้ายบอกความ รูปภาพ สวยงามมาก จะเป็นเรือ boat flower โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับโซน โซนแบบพรมต่างๆไว้ทำสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ มีพวกพรมเช็ดเท้าอะไรเงี้ยแบบ พรมแบบไว้รองเช็ดเท้านั่นเองนะคะ ก็ นะคะ น้อยน้อยก็ ไม่สนตอนนี้คือกำลังก็สับสนอยู่ ว่าผมอยู่ไหนอยู่ที่ไหน คือจริงๆอะที่เนี่ยเป็นแบบ pet friendly นั่นเองโอ้หมาเข้าทางนี้ นี่จะเป็นพรมน่ารักมาก เปิดกล้องให้ดู ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบตกแต่งบ้านนะคะห้องนอนอะไรอย่างนี้ไฟ ไม่รู้
ใส่ไม่ไหวแล้วใส่ไปก่อน
บางคนมีรูปภาพ picture clock แมว ที่ใส่ไฟ ไปแบบเถียงนะคะ บอกทุกคนแห่ โอ้โห สวยมาก อันนี้คือสีชอบมาก นี่จะเป็นหมอนนะคะยี่ห้อ ทรัคเกอร์ ด้านนู้นจะเป็นเกี่ยวกับแบบเตียงนะคะ มีหมอนข้างมีหมอนนุ่นนอนนี่ ส่วนห้องน้ำจุดหนึ่ง
โกโก้จะไม่ไหว
แต่ทุกคน
นี่ก็จะดีตรงที่โกโก้มาเดินได้
ใช่เนี่ย ห้องครัวนะคะจะเป็นเซ็ตเลยนี่ มีเซ็ตยาวเลย มีที่เราเดินเมื่อกี้มาค่ะ เป็นแก้วอะไรนี่โหลอะไรนี่ ชามช้อนอะไรนี่นะคะ กลับบ้านได้ เป็นแผ่นไม้ เป็นแบบสีนะคะเรามือ มีเอาด้วย เป็นโซน โซนอะไรคูบ้างนะคะเป็นแบบนี้เป็น เรื่องของแถมแล้วก็ที่แถมมาที่นะคะเรื่องอะไรบางอย่าง เครื่องซักผ้านะคะโซนนี้ นี่จะเป็นเป็นนะ คนเพิ่งเขียนนะ
ศูนย์แปดสาม ศูนย์ห้าสี่หกสาม
มีที่ใส่แฟ้มมีกรรไกรหนี
หกสามศูนย์ศูนย์
เป็นงานนะคะนะคะแบบผ้าผ่าน นี่แล้วก็ก็เหมือนกัน เป็นค่ะที่เป็นแล้วจะมาเดินแป๊บนึง วันนี้นะคะก็ คุ้มมากๆเลยนะคะ
บอกว่านี่แหละ
ก็ถ้า ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ขอกดไลค์ดูสินะคะนี่เองนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย See you later. เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย.